สวัสดีนักลงทุนครับ อย่าลืมนะครับ NAGA Forex มีโปรโมชั่นให้นักลงทุนได้ทำการเลือกสรรกันมากมายเลย ใครที่สนใจคลิกดูรายละเอียดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผม สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเทรดทองต้องรู้ประจำวันที่ 16 เดือนสิงหาคม ในวันนี้เรายังอยู่กับอาจารย์พี่หมีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็อาจารย์พี่หมีจะมาแชร์มุมมองข่าวสารแล้วก็เทคนิคนะครับเกี่ยวกับทองคำสวัสดีอาจารย์พี่หมีครับ
สวัสดีครับครูเปาครับ
เดี๋ยววันนี้กับผมรบกวนขอในส่วนของตัว แนวทางทองคำทั้งข่าวสารและเทคนิคหน่อยนะครับ
มุมมองทองคำนะครับด้านข่าวสารนะครับ หลักๆเลยในสัปดาห์นี้นะครับตลาดก็จะโฟกัสในส่วนของถ้อยคำแถลงของประธานธนาคารกลางสหรัฐนะครับก็คือคุณพาเวลนะครับที่จะพูดขึ้นในวันอังคารนี้นะแล้วก็จะมีการประชุมนะครับในส่วนของเฟดนะครับที่เป็นวาระเร่งด่วนนะครับตอนคืนวันพุธนี้คาดการณ์ว่าอาจจะมีการพูดถึงทิศทางของการกำหนดนโยบายในส่วนของการลด QE ลงนะครับซึ่งตลาดคาดการณ์ไว้ว่าน่าจะเป็นเดือนกันยายนนี้แต่ยังไงต้องรอดูนะครับหากเป็นอย่างนั้นจริง นะครับมีถ้อยคำแถลงออกมาในที่ประชุมจริงในวันพุธก็ถ้าลด QE จริงๆก็จะส่งผลนำให้ราคาทองนั้นโดนเทขายลงมาได้นะครับยังไงผมคิดว่าอันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องรอโฟกัสกันอีกทีนึงในวันถัดไปแต่ในส่วนของวันนี้เองอาจจะยังไม่มีอะไรผมคิดว่าตลาดอาจจะซึมไปก่อนเพราะว่าหลังจากที่ขึ้นมาจากการรับข่าวในส่วนของตัวเลข การสำรวจความเชื่อมั่นผู้บริโภคที่มีต่อเศรษฐกิจนะครับที่ประกาศในวันศุกร์ผลลัพธ์ออกมาค่อนข้างแย่ลงเยอะ ทำให้ราคาเนี่ยดีดขึ้นมาปิดตลาดในคืนวันศุกร์ค่อนข้างสูงจะเห็นได้ว่าเช้าตลาดวันจันทร์เนี่ยราคาเริ่มพักตัวลงแล้วผมคิดว่าตลาดเริ่มคลายกังวลแล้วและอย่างหนึ่งถ้าเกิดช่วงบ่ายช่วงเย็นตลาดยังคงไม่ฟื้นนะในราคาทองยังคงไม่ฟื้นขึ้นก็จะสังเกตง่ายๆว่าตลาดอาจจะเล่นเก็งในเรื่องของ การกังวลในเรื่องของนโยบายการเงินที่จะประกาศในวันพุธได้ครับ มุมมองทองคำทางด้านทางเทคนิคนะครับในวันนี้นะผมมองว่าราคาเนี่ยหลังมันอาจจะมีการลดภาวะ overbought อยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้จะเห็นได้ว่าตั้งแต่เปิดตลาดตอนเช้ามาเนี่ยตลาดค่อนข้างที่จะโดนเทขายลงแบบซึมลงเรื่อยๆนะครับหากว่าถ้าตลาดยังคงเป็นอย่างนี้อยู่นะครับเราจะสังเกตได้ในพวกเครื่องมืออื่นๆในส่วนของ indicator ต่างๆนะครับมันยังจัดอยู่ใน overbought เริ่มทยอยลงมาแล้ว หากว่าช่วงบ่ายเนี่ยประมาณสักบ่าย 2ถึงประมาณสัก4 โมงเย็นนะครับบ้านเรานะถ้าตลาดยังคงไม่ฟื้นราคาทองยังคงไม่ปรับตัวฟื้นขึ้นนะครับหรือดีสลับขึ้นเนี่ยเป็นไปได้ที่อาจจะมีการเทขายทำกำไรจบลงเลย นะครับลงเรื่อยๆลงไปแถวโซน แนวรับถัดไปเลยได้นะครับเดี๋ยวผมให้แนวต้านแนวรับก่อนแนวต้านจะอยู่ที่ 1,783 แนวต้านที่1แนวต้านที่2 1,789 นะครับเป็นแนวต้านที่2ส่วนแนวรับผมจะให้ 1,771 เป็นแนวต้านแรกแนวรับแรกนะครับ 1,771 เป็นแนวรับแรกส่วนแนวรับที่2จะเป็น 1,761 นะครับจะเป็นแนวรับที่2เพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ก็คือถ้าช่วงบ่ายราคาตลาด ทองคำฟื้นนะครับและไม่ต่ำกว่า 1,771 นะครับเราสามารถหาจังหวะดักบายเข้าไปอีกรอบได้แต่ถ้าเกิด ช่วงบ่าย 2 บ่าย 3 บ่าย 4 4 โมงเย็นราคายังลงต่อเนื่องนะครับเราอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับรอดูจนว่าราคาผ่านแนวรับไหมถ้าผ่านก็รอไปเรื่อยๆนะครับรอไปเรื่อยๆดีกว่า จนกว่าจะถึงแนวรับที่2ก็คือแถว 1,761 ตรงโซนนี้นะครับตรงนี้ค่อยดักบายขึ้นมาอีกครั้งได้ นะครับผมแต่ถ้าเกิดกรณีเกิดราคามันฟื้นและดีดสลับขึ้นมาก่อนเลย ขึ้นมาลงไม่ถึงแนวรับแล้วดีดขึ้นมาได้แถว 1,783 หาจังหวะดักเซลลงได้เลยครับเพราะว่าตอนนี้กระแสข่าวในสัปดาห์นี้น่าจะทำให้ทองลงได้แล้วนะครับผมยังไงก็มี stop loss ด้วยนะ stop loss ของฝั่ง buy นะครับเราตั้งอยู่ที่ 1,753 นะครับ stop loss ฝั่ง buy ส่วนฝั่ง sell เลยตั้ง stop loss อยู่ที่ 1,797 นะครับอันนี้คือจะเป็น stop loss ฝั่ง sell นะครับผมยังไงก็ตั้งไว้ทุกครั้งด้วยนะครับ stop loss เพื่อลดความเสี่ยงนะครับผม
ครับผมขอบพระคุณอาจารย์พี่หมีด้วยครับสวัสดีครับ